วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้า และเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม ประธานสงฆ์วัดป่าห้วยกุ่ม ตำบลหนองพลงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เฝ้าถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมด้วยวัตถุมงคล เสื้อกันหนาว เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย และผลผลิตทางการเกษตร ในโอกาสนี้คณะศิษยานุศิษย์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยนายยุทธนาเจียมตระการกรรมการมูลนิธิ เอส ซี จี นำคณะผู้บริหารมูลนิธิ และผู้ชนะการประกวด โครงการรางวัลยุวศิลปินไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วยนางสาวนิพาพันธ์แสงอิน นายกสมาคมนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์ ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการบริหารสมาคม ที่ปรึกษาสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ท อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณ และเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิต ครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสี่ ได้แก่ นครปฐม กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร เพื่อแสดงความขอบคุณและเชิดชูเกียรติ ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา ในวันนี้มีผู้เข้ารับพระราชทานจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ประกอบด้วย พระภิกษุรับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิต ครบ สามสิบหก ครั้งจำนวน ยี่สิบห้า รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน สอง รูป ผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน หกสิบเก้า ราย หน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน สามสิบสาม รายผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน หนึ่งพัน หกสิบเก้า ราย และ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน แปดสิบเอ็ด ราย ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในการจัดหาโลหิตบริการมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศสนับสนุนการรับบริจาคโลหิตเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยแบ่งเป็น สิบสอง ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ผ่านมาการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอ บางช่วงเวลามีปริมาณโลหิตสำรองไม่เพียงพอแก่ผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลันรวมทั้งยังจะต้องนำไปใช้กับผู้ป่วยโรคเลือดเช่นโรคโลหิตจางและทาลัสซีเมียความต้องการโลหิตมีเพิ่มมากขึ้นทุกปีหากมีผู้บริจาคโลหิตบริจาคสม่ำเสมอทุกสามเดือนหรือปีละสี่ครั้งจะทำให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วยตลอดทั้งปี